เมื่อวันที่ 18 มกราคม พ.ศ. 2564 ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ออกตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่จุดคัดกรอง และผู้ประกอบการในตลาดสดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และได้พบปะพูดคุยกับสส.สรชัด สุจิตต์ สส.สุพรรณบุรีเขต 1 ที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และผู้ประกอบการที่ตลาดสด ที่สุ่มตรวจโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 ณ ตลาดพอเพียง ปั๊มปตท.หน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรี